วันนี้มาดูศิลปะในการป้ายสีของโลกตะวันตกครับในการทำ hybrid war ช่วง Law and Order ครับ วันนี้มารู้จักเรื่องการบังคับคดีว่ามีผลดีทางธุรกิจอย่างไร สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์โตอาจารย์ศาสตราโตอ่อนในรายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับ รายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับออกอากาศทางช่อง YouTube อาจารย์โตวิเคราะห์ official ครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันด้วยครับ และท่านมีปัญหาทางกฎหมายอย่าลืมปรึกษาเราครับติดตามมา Law and Consultants ครับ หัวข้อในวันนี้ครับ อเมริกา จอมป้ายสีใส่ร้ายครับ ผมเรียนให้ท่านทราบครับยุทธศาสตร์ของพวกตะวันตกนั้นนะครับ ในอดีตในการล่าอาณานิคมเนี่ยนอกจากการใช้เรือปืนใช้กำลัง เข้าประหัตประหารยึดครองแล้วครับ สิ่งหนึ่งที่เขาจะใช้ก่อนในการส่งกองกำลัง เข้ายึดครอง ก็คือ การหาเหตุและผลครับ ในอดีตครับ สมัยก่อนครับ ที่พวกตะวันตกออกล่าอาณานิคมในดินแดนแอฟริกา โลกใหม่อย่างอเมริกาใต้อเมริกาเหนือนั้นครับ สิ่งหนึ่งที่เขาใช้อ้างครับก็คือคัมภีร์ไบเบิลครับ ก็อ้างว่าพระเจ้าเป็นสิ่งสูงสุดครับผู้ใดไม่เชื่อในพระเจ้า ไม่เข้ารีตก็คือขัดโองการ ก็ต้อง ถูกกำราบปราบปรามแบบนี้เป็นต้นครับ ซึ่งในยุคใหม่ครับเครื่องมือ ในการล่าอาณานิคมครับเมื่อโลกของฝรั่งนั้นมันเปลี่ยนเป็นยุคประชาธิปไตย เพราะฝรั่งเนี่ยนะครับมันผ่านการกดขี่ นะครับ ของศักดินาที่โหดร้ายนะครับหรือระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชที่ไม่มีทศพิธราชธรรมแบบทางเอเชียเรานะครับ มันก็มาเทิดทูนลัทธิประชาธิปไตยฝรั่งนะครับ มันค้าทาสครับมันล่าหัวมนุษย์ครับทุกวันนี้ยังมีการสะสมหัวมนุษย์นะครับพวกฝรั่งเนี่ย ปัญหาในสังคมมันเยอะครับมันก็เลยเกิดหลักพวกศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์การปกป้อง human rights ต่างๆแล้วมันก็สร้างเป็นคุณค่าของสังคมของมันแล้วก็นำหลักการประชาธิปไตยสิทธิมนุษยชนต่างๆ นะครับมาเป็นข้ออ้างครับ ดุจคัมภีร์ไบเบิลในอดีต ประเทศใดก็ตาม ที่ขัดต่อหลักการของมันนะครับ ก็จะหาเหตุบ่อนทำลายครับยกตัวอย่างเช่น กรณีชาวอุยกูร์ในมณฑลซินเจียงที่ต้องการแบ่งแยกดินแดนเป็นต้นครับ ทั้งๆที่ในประเทศของเขานะครับอย่างสหรัฐอเมริกามันก็มีปัญหาครับ การเหยียดผิวการละเมิดคนผิวดำพวกนี้นะครับพวกขวาจัดพวกนี้นะครับ ถ้าเราเข้าใจครับเอาเข้าจริงแล้วครับสิ่งต่างๆมันเป็นเพียงข้ออ้างเท่านั้นนะครับเพื่อชี้หน้าตราหน้า ประเทศอื่นว่าทำผิดโน่นผิดนี่แล้วก็จะได้ส่งกองกำลังเข้ายึดครับ อีกอย่างหนึ่งครับศิลปะ ในการป้ายสีของเขาก็คือการทำภาพยนตร์ครับ ถ้าท่านเห็นในอดีตนะครับ ยุคที่ฮอลลีวูดเฟื่องฟู ท่านก็จะเห็นว่า อเมริกามักจะทำภาพยนตร์ที่อเมริกาเป็นพระเอกเสมอครับ เขาเรียกว่า American hero นั่นเอง แล้วถ้าอเมริกันเป็นศัตรูกับชาติใด ตัวร้ายของภาพยนตร์ก็จะเป็นคนของชาตินั้นครับผมยกตัวอย่างเช่นหนังเรื่องล็อกกี้บาลบัว พระเอกเป็นอเมริกันยอดนักสู้นะครับนำแสดงโดย ซิลเวสเตอร์ สตาโลนนั่นเอง ในขณะที่ตัวร้ายนั้นนะครับเป็นนักมวยฝ่ายของโซเวียตครับตัวใหญ่ขมึงทึงนุ่งกางเกงมวยสีแดง ภาพยนตร์หลายๆเรื่องครับมักมีตัวร้ายเป็น เกาหลีเหนือบ้างมักมีตัวร้ายเป็นอิหร่านบ้าง นะครับเขาเรียกว่า มันใช้ภาพยนตร์ครับ ในการฝังความคิดผู้คนให้เกิดความเกลียดชัง สร้าง ภาพร้ายให้เกิดขึ้นกับประเทศเป้าหมายครับเพื่อผลในการบ่อนทำลาย ความคิดความเชื่อความเคารพนับถือความศรัทธาครับเมื่อ บ่อนทำลายสิ่งเหล่านั้นจนคนเกิดความรู้สึก ไม่เคารพศรัทธา แน่นอนครับ <coughs> มันก็ง่ายที่จะยึดครองหรือไม่ต้องยึดครองเลยยุยงให้เกิดการแตกแยกภายในนั่นเอง ผมยกตัวอย่างกรณีที่ทุกท่านคงเห็นนะครับอย่างกรณีซัดดัมฮุสเซนฮะ ท่านจะเห็นเลยว่าก่อนที่อเมริกาเนี่ยจะเข้ายึดครองอิรักนะฮะ สื่อของสหรัฐอเมริกาสื่อของภาคตะวันตกก็จะสร้างภาพ ให้ข่าวร้าย นะครับนำเสนอข้อมูลด้านร้ายซึ่งจริงเท็จไม่รู้นะครับเราไม่สามารถรู้ได้เลยครับ ว่าเป็นอย่างไร จนคนทั้งโลกเชื่อว่าซัดดัมฮุสเซนเป็นสิ่งชั่วร้ายครับ แล้วก็ หาข้ออ้างว่าซัดดัมนั้นสะสมอาวุธนิวเคลียร์อาวุธเชื้อโรคต่างๆหวังที่จะเป็นใหญ่ในภูมิภาคตะวันออกกลางหวังที่จะไว้ใช้สังหารชาวเคิร์ด พอหาข้ออ้างได้เสร็จเข้าบุกยึดครองปรากฏว่าก็ไม่เจออะไร หรือกรณีโมฮัมหมัดกัดดาฟีนะครับ โลกทั้งใบครับมองกัดดาฟีด้วยสายตาตลกขบขันครับ เวลาผมพูดถึงกัดดาฟีครับหลายท่านก็บอกโอ้ยไปยกย่องเชิดชูคนอะไรอย่างกัดดาฟีท่านมองผิดแล้วครับความคิดของท่านที่ท่านมองกัดดาฟีไม่ดีนั้นเป็นความคิดที่ท่านถูกปั่นหัวมา ท่านย้อนหลังไปดูครับลิเบียครับครั้งหนึ่งคนไทยเราเนี่ยจะไปทำงานเนี่ยในต่างแดนยุคที่ไปซาอุนะครับมีเพลงของคาราบาวเพลงซาอุดอน แล้วก็ยุคนั้นเนี่ยประเทศที่คนไทยมักไปทำงานเพราะว่าเศรษฐกิจดีมากๆก็คือลิเบียครับ ในสมัยมูฮัมหมัดกัดดาฟีนี่แหละ ลิเบียเป็นประเทศที่เป็นจุดยุทธศาสตร์ครับเป็นประเทศที่มีน้ำมันมากจุดตรงลิเบียนั้นนอกจากติดกับอียิปต์แล้วยังเป็นจุดยุทธศาสตร์ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเกี่ยวพันกับอำนาจใน กรีซในตุรกีเรียกว่าเป็นจุดสำคัญจุดการค้าสำคัญริมชายฝั่งเมดิเตอร์เรเนียน แน่นอนครับการมีกัดดาฟีย่อมเป็นก้างขวางคอพวกอเมริกา และแน่นอนครับศิลปะในการก่อนการสังหาร ก็คือศิลปะในการให้ร้ายป้ายสีให้ข้อมูล ถ้าท่านจำได้ครับก่อนหน้านั้น ก่อนที่กัดดาฟีจะถูกสังหารนั้นมีภาพยนตร์เกี่ยวกับนายพลบ้านนอกที่ไปอยู่ในสหรัฐอเมริกา ก็คือเรื่องโบลัสครับ ซึ่งก็จะสร้างบุคลิกภาพของตัวละครนั้นให้มีความตลกขบขัน ให้มีความเปิ่น นะฮะให้มีความไม่น่านับถือนั่นเอง ก็เพื่อทำให้เกิด การ มีความชอบธรรมในการเข้าไป ยุยงปลุกปั่นครับแล้วก็ใช้สื่อภายในลิเบียเองยุยงปลุกปั่นให้ประชาชนเกิดความเกลียดชังกัดดาฟีเพื่อจะได้ลุกขึ้นมาโค่นล้มกัดดาฟีนั่นเองและกัดดาฟี ก็ตกเป็นเหยื่อของสหรัฐอเมริกามิใช่เพียงกัดดาฟีถูกสังหารเท่านั้นครับ ประชาชนลิเบียต้องตกยากตกระกำลำบากจากความแตกแยกภายในประเทศครับ กรณีของอิรักท่านเห็นชัดเจนนะครับผมเคยชมสารคดีเรื่องหนึ่งนะครับ เขาไปสัมภาษณ์คนที่อยู่ในภาพที่เป็นคนปีนขึ้นไปบนอนุสาวรีย์ซัดดัมฮุสเซน แล้วใช้เชือกกระตุกอนุสาวรีย์โค่นล้มลงมา พอไปสัมภาษณ์ครับเขาตอบกลับมาว่าถ้าย้อนหลังกลับไปได้เขาจะไม่ทำครับ ก่อนหน้านั้นครับ เขาเคยมองว่าซัดดัมฮุสเซนเป็นวีรบุรุษครับแต่เมื่อไปเสพสื่อตะวันตกเขามองซัดดัมฮุสเซนเป็นสิ่งชั่วร้าย แต่เขาบอกว่า เมื่อเสียซัดดัมฮุสเซนไปแล้วสิ่งที่คนอิรักได้ก็คือ หนึ่งพัน ซัดดัมครับ ไม่รู้ใครเป็นใครตั้งเป็นกลุ่มเป็นก๊กย่อยๆลบลาฆ่าฟันกันครับ สถานการณ์ในประเทศเราเวลานี้อันตรายครับ กระบวนการใส่ร้ายป้ายสีสถาบันทำกันมาอย่างเป็นระบบเป็นระเบียบใช้ระยะเวลาในการบั่นทอนมาอย่างยาวนาน ใช้นักวิชาการขายชาติครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากมหาวิทยาลัย ที่อาศัยจัดตั้งอยู่บนที่ดินของกรม พระราชวังบวรมหาสุรสีหนาถหรือวังหน้า เครือข่ายนักวิชาการ ทั่วประเทศครับที่รับเงินจากต่างชาติทั้งสิ้นครับอาจารย์เหล่านี้ต้องถูกปลดให้หมดนะฮะ ใช้สื่อของฟากตะวันตกนะครับทั้งในยุโรป ทั้งในสหรัฐอเมริกาทั้งของฝรั่งเศสของเยอรมันบ่อนทำลายครับผมเรียนให้ท่านทราบครับว่าผมอยู่มิวนิกมานานเป็นเมืองที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ท่านทรงประทับอยู่เป็นประจำเพราะว่าที่นั่นครับผมเรียนท่านทราบว่ามันเป็นวิไลทหารครับที่เรียกว่านึมเฟนบวก ซึ่ง มีสายสัมพันธ์กับประเทศไทยมาตั้งแต่สมัยรัชกาลรัชกาลที่ห้านะครับตอนที่ท่านเสด็จประพาสต้น พระองค์ท่านไปฝึกบินครับเพราะท่านเป็นทหารครับ อีกอย่างหนึ่งครับท่านเห็นรอบๆเกาะรัตนโกสินทร์ท่านก็จะเห็นว่ามีความเป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นอย่างยิ่งครับเพราะเยอรมันเป็นประเทศที่ มีความสวยงามมีความมีระเบียบมีความสวยงามซึ่งผมคิดว่าพระองค์ท่าน เห็นสิ่งดีๆมาตลอดพระชนชีพจากเยอรมันนั่นเอง นอกจากนี้ครับ ผมไม่เคยรู้ว่าพระองค์ท่านไปพักในปราสาทริมทะเลสาบสแตนแบก ซึ่งสแตนแบกนั้นในเยอรมันนะ เป็นทะเลสาบที่พระเจ้าลุดวิกแม็กซิเมเลียนที่สองผู้สร้างปราสาทนอยชวานสไตน์ไปประทับอยู่นะครับ แล้วก็เป็นตำนานครับ การที่กล่าวหาว่ารอสิบนั้นไปอยู่ที่ปราสาทแถบสแตนแบกนั้นก็เพื่อผูกโยงให้คนเยอรมันเกิดความเกลียดชังพระองค์ท่านนะ เพราะว่าคนเยอรมันในอดีตมีปัญหาการ โค่นล้มกษัตริย์ลุดวิกแม็กซิเมเลียนแห่งบาเยิร์นนั่นเองก็เป็นการวาดภาพให้เกิดความชั่วร้ายครับ นี่คือความเลวระยำครับของสื่อตะวันตก ความเลวระยำของนักวิชาการในประเทศไทยที่ต้องการบ่อนทำลายประเทศบ่อนทำลายสถาบัน มิใช่เพียงว่าเราต้องรักสถาบันในฐานะที่ท่านมีพระมหากรุณาธิคุณต่อพวกเราเท่านั้นครับ แต่ผมเรียนให้ท่านทราบครับ แผ่นดินนี้เป็นของคนไทยทุกคนครับ แผ่นดินนี้ บุรพกษัตริย์ไทยและวีรชนคนไทยร่วมกัน สร้างรบเคียงบ่าเคียงไหล่กันมาครับ ศึก Hybrid War ครั้งนี้ คือศึกของคนทุกคนครับที่จะต้องร่วมกันปกป้องผืนแผ่นดินไทยมิให้กลายเป็นสมรภูมิ ของสงครามที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างจีนกับสหรัฐได้นั่นเองครับ สำหรับท่านที่สนใจจะเรียน Trade in Crisis นะครับ ท่านก็จะมีส่วนในการสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจ Anti Hybrid War ครับ ทำประเทศไทยให้สงบสุขร่มเย็นกับผมครับโดยท่านสมัครไปได้ที่คุณขวัญใน ไลน์ ไอ ดี เค เอส หนึ่งแปดห้าสองศูนย์สอง เค เอส หนึ่งแปดห้าสองศูนย์สอง ช่วงต่อไปพบกับ Law and Order ครับ ช่วง Law and Order ครับวันนี้มารู้จักการบังคับคดีครับ การบังคับคดีนั้นนะครับถือว่า เป็นส่วนที่สำคัญมากๆนะครับ ของคดีความเลยก็ว่าได้ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับคดีแพ่งฮะ คดีแพ่งนั้นเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ทรัพย์สินต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคดีที่มีมูลมาจากการทำนิติกรรมสัญญาต่างๆนะครับการทำสัญญาซื้อขายการทำสัญญากู้ยืมเงินฮะ หรือในกรณีของ หนี้สินทรัพย์สินที่มีมูลเหตุมาจากการก่อละเมิดเช่นการเรียกร้องค่าเสียหายพวกนี้นะครับ ซึ่งการบังคับคดีสำคัญอย่างไรครับ การบังคับคดีสำคัญตรงที่ว่า เมื่อ ท่านชนะ คดีมีคำพิพากษายืนยันสิทธิ ของท่านเป็นที่เรียบร้อยว่าท่านมีสิทธิ์เช่นนี้เช่นนั้นในจำนวนเงินเท่านี้เท่านั้นครับ การบังคับคดีมีส่วนสำคัญในการที่จะทำให้ท่านนั้นได้รับเงินสดกลับมาจริงนั่นเองโดยเฉพาะยิ่งครับ ในบริษัทหนึ่งบริษัทนั้นมีการทำนิติกรรมสัญญามากมาย นะครับหากมีการผิดสัญญาการฟ้องร้องคดีก็ใช้ระยะเวลานาน แล้วหากชนะคดีแล้วไม่ได้เงินสดกลับมาการประกอบกิจการก็ย่อมมีผลกระทบต่อสภาพคล่อง ของการดำเนินธุรกิจครับดังนั้นผลในทางเศรษฐกิจนั้นการบังคับคดีก็จะมีส่วนทำให้ธุรกิจนั้น สามารถมีฟันโฟครับมีเงินหมุนเวียนได้นั่นเอง รายการอาจารย์โตวิเคราะห์ครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับพบกับผมอาจารย์โตอาจารย์ศาสตราโตได้ใหม่ในโอกาสถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ